ฝูงลิงวอกและลิงแสมนับพันตัวที่อาศัยอยู่บนเขาภายในวัดถ้ำเทพบันดาล อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ รวมกลุ่มกันรอนักท่องเที่ยวและผู้ใจบุญนำอาหารมาให้ค่ะ หลังจากภัยแล้งขยายวงกว้าง ทำให้อาหารที่อยู่ตามธรรมชาติไม่เพียงพอ ประกอบกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า นักท่องเที่ยวลดลง ลิงบางตัวเดินลงไปบนถนนก็เสี่ยงต่อการถูกรถยนต์ที่วิ่งผ่านไปผ่านมาจะเฉี่ยวชนได้บางตัวก็เข้าไปลักขโมยของตามบ้านเรือน สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในพื้นที่
ผิดจากเมื่อก่อนมาก
อืมเมื่อก่อนเป็นไงฮะ
เมื่อก่อนก็จะอุดมสมบูรณ์กว่านี้จ้ะ พอได้มีต้นไม้บ้าง มีผลไม้บ้าง ตอนนี้ไม่มีเลย
ตอนนี้รู้สึกคนจะให้น้อยลง
ให้น้อยลงค่ะ ยิ่งช่วงโควิดด้วยก็ไม่มีเลย
ปัญหาที่เกิดขึ้นทำให้ชาวบ้านเรียกร้องให้หน่วยงานหรือจิตอาสานำน้ำดื่มและอาหารมาให้ฝูงลิง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนค่ะ เพราะว่าลำพังชาวบ้านในพื้นที่นั้นไม่มีกำลังช่วยเหลือได้ทั้งหมด ส่วนที่ตำบลทานปราสาท อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา เกษตรกรบ้านปราสาทเหนือต้องปรับเปลี่ยนพื้นที่เพาะปลูกข้าวนาปรังมาปลูกดอกรักแทนนะคะ หลังพบว่าช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาประสบภัยแล้งขาดน้ำทำนาปรังซึ่งดอกรักก็เป็นพืชทนแล้งค่ะ ใช้น้ำน้อยสร้างรายได้มากกว่าการทำนาปรัง เก็บผลผลิตส่งขายได้เกือบทุกวัน ทำให้มีรายได้เฉลี่ยวันละ หนึ่งพัน บาท ส่วนอีกจุดหนึ่งที่จังหวัดมหาสารคาม ชลประทานเตรียมสนับสนุนน้ำเพื่อการเกษตร เพื่อให้เกษตรกรปลูกพืชอายุสั้นนอกเขตชลประทาน ส่วนในเขตชลประทานปีนี้สามารถปลูกข้าวนาปรังได้ เพราะว่าเขื่อนอุบลรัตน์มีปริมาณน้ำเพียงพอ สามารถปล่อยน้ำเพื่อการเกษตรครอบคลุมพื้นที่กว่า หนึ่งแสนสามหมื่น ไร่